สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง เขียนเรียงความ ย่อความ จดหมายได้ตามรูปแบบในรายวิชาภาษาไทย ระดับประถมศึกษากันค่ะ การเขียนตามรูปแบบก็คือ การเขียนตามรูปแบบที่เขากำหนดมาให้ เช่น การเขียนเรียงความ ย่อความ และการเขียนจดหมาย การเขียนเรียงความ เป็นการเขียนที่นำเรื่องราว ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น หรือความรู้สึกของตัวเรามาเรียบเรียงด้วยสำนวนภาษาในการเขียนที่ถูกต้อง ชัดเจน สละสลวย เหมาะสมกับเนื้อเรื่อง โดยมีส่วนประกอบอยู่สามส่วนดังนี้ คำนำหรือส่วนนำเรื่อง เนื้อเรื่อง และสรุป คำนำหรือส่วนนำเรื่อง นักศึกษาจะต้องเขียนจูงใจให้ผู้อ่านติดตามอ่านเนื้อเรื่อง อาจนำด้วยสำนวนภาษา คำนำ บทร้อยกรอง หรือคำถามชวนคิดตามหาคำตอบ โดยพยายามให้มีการเชื่อมโยงไปสู่เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง ผู้เขียนจะต้องเรียบเรียงถ้อยคำ สำนวน ในการเสนออาจเป็นข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดความรู้ที่สอดคล้องกับเรื่อง หรือแนวคิดของเรื่องที่กำลังเขียน ลำดับความสำคัญ หากมีเรื่องที่จะกล่าวถึงหลายเรื่อง ให้จัดลำดับและเขียนเป็นย่อหน้า โดยแต่ละย่อหน้ามีเพียงใจความเดียว ของความแต่ละย่อหน้าจะต้องต่อเนื่องกันเป็นเรื่องเดียวกัน สรุป ผู้เขียนจะต้องสรุปความคิดเห็น หรือความต้องการของผู้เขียน อาจนำสุภาษิต คำคม บทร้อยกรองที่สอดคล้องกับแนวคิด หรือเนื้อเรื่องมาลงท้ายไว้ และนี่คือตัวอย่างของการเขียนเรียงความนะคะ นักศึกษาจะเห็นนะคะว่ามีทั้งหมดสามย่อหน้าด้วยกัน ในย่อหน้าแรกก็คือในส่วนของคำนำหรือส่วนเนื้อเรื่อง ย่อหน้าที่สองนะคะจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่อง และย่อหน้าสุดท้ายก็คือมีส่วนของสรุปนั่นเองค่ะ ลักษณะของเรียงความที่ดี หนึ่ง ถูกต้องตามรูปแบบการเขียนเรียงความ คือ คำนำ เนื้อเรื่อง และสรุป สอง เนื้อเรื่องมีสาระแจ่มชัด ตรงกับชื่อเรื่อง สาม ลำดับความคิดดี มีความต่อเนื่อง และ สี่ ใช้ภาษาได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย สำนวนภาษามีความสละสลวย อาจมีการใช้สำนวน ภาษิต บทร้อยกรองมาใช้ประกอบเรื่องก็ได้นะคะ การย่อความ เป็นการจับใจความสำคัญ จับประเด็นของเรื่องที่ได้อ่าน ได้ฟัง หรือได้ดู แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ให้ได้ความครบถ้วน สั้น และกระชับได้ใจความ โดยมีส่วนประกอบสำคัญสองส่วนก็คือ หนึ่ง เป็นการบอกที่มาของเรื่องที่จะนำมาย่อ สอง เป็นเนื้อหาสาระที่สรุปความ รูปแบบของการเขียนย่อความนะคะ ก็จะมีอยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะคะ หนึ่งเลยคือ นิทาน นิยาย พงศาวดาร หนังสือทั่วไป รูปแบบที่สอง จดหมาย ประกาศ คำสั่ง แถลงการณ์ รูปแบบที่สาม พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศัย และคำกล่าวอื่นๆ และรูปแบบที่สี่ เป็นรูปแบบของการย่อความจากบทสนทนาค่ะ โดยหลักการย่อความก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ย่อความตามรูปแบบของการย่อความ สอง การอ่านเรื่องที่ย่อจนเข้าใจและเก็บใจความสำคัญของเรื่องให้ครบ เรียบเรียงสำนวนภาษาที่ถูกต้อง สาม นำมาเขียนเป็นสำนวนของตัวเอง เน้นการใช้คำที่มีความหมายตรงไปตรงมา ห้ามใช้อักษรย่อ และสรุปเนื้อหาสำคัญของเรื่องเดิม และไม่ควรยาวมากเกินกว่าครึ่งหน้าของเรื่องเดิมค่ะ การเขียนจดหมาย ในปัจจุบันโลกมีการพัฒนาการสื่อสารทางโทรคมนาคมได้สะดวกและรวดเร็ว แต่การสื่อสารอีกชนิดหนึ่งที่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือ การเขียนจดหมาย เพราะสามารถเขียนได้ทุกเวลาทุกโอกาส เก็บไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ หลักในการเขียนจดหมาย การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นความเรียงที่มีรูปแบบโดยเฉพาะผู้เขียนต้องใช้ถ้อยคำที่สั้น กระชับ ตรงตามวัตถุประสงค์ การเขียนจดหมายแบ่งออกเป็นสี่ชนิดดังนี้ หนึ่ง จดหมายส่วนตัว เป็นจดหมายที่ติดต่อถึงกับคนที่เราคุ้นเคย เช่น จดหมายถึงเพื่อน พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ เป็นจดหมายที่มีความเป็นส่วนตัว ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีช่องทางสื่อสารทางอื่นที่สะดวกรวดเร็วกว่าจดหมาย แต่การเขียนจดหมายก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ และจำเป็นที่นักเรียนต้องรู้ เพราะเป็นพื้นฐานในการเขียนจดหมายประเภทอื่นๆอีกด้วย สอง จดหมายกิจธุระ คือจดหมายที่ใช้ติดต่อเรื่องธุรกิจ การงาน เป็นการติดต่อระหว่างบุคคลกับบุคคล บุคคลกับหน่วยงานราชการ บุคคลกับบริษัทห้างร้าน ซึ่งมีความแตกต่างจากจดหมายส่วนตัว สาม จดหมายธุรกิจ เป็นจดหมายที่เขียนติดต่อกันเพื่อจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งในการประกอบธุรกิจ เช่น เสนอขายสินค้าหรือบริการ สั่งซื้อสินค้า ติดตามหนี้ ร้องเรียนเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของสินค้า เป็นต้น ซึ่งมีรูปแบบการใช้ภาษาในระดับเป็นทางการ หรือค่อนข้างเป็นทางการ ไม่ใช้ภาษาปากหรือภาษาพูด และ สี่ จดหมายราชการ จดหมายราชการหรือหนังสือราชการ คือหนังสือที่ใช้ติดต่อกันระหว่างเจ้าหน้าที่ในวงงานของรัฐบาล ติดต่อกับบุคคลภายนอกด้วยเรื่องเกี่ยวกับราชการ จดหมายราชการหรือหนังสือราชการ เป็นหนังสือที่ติดต่อสื่อสารระหว่างส่วนงานราชการหนึ่งไปอีกส่วนงานราชการหนึ่ง ค่ะ และในวันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องการเขียนเรียงความ ย่อความ จดหมายได้ตามรูปแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ